กราบสวัสด,ดีคุณผู้ชมทุกท่านดนว่ะครับวันนี้เราก็อยู่กับ s u m m e r War Sky a อ e n i น a นั่นเองนะครับวันนี้ผมจะมาขึ้นหอคอยสุสวรรค์น,นั่นเองนะระดับก็น้อมอ่อ <c oughs> ชั้นที่97แล้วน,นั่นเองนะใกล้จะครบ100แล้วเดี๋ยวเราไปแบบชิวๆกันเลยดีกว่าปล่อยออโต้เลยแล้วกันเนาะไม่ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะแต่ว่าตัวที่ผมเลือกมานี้น่าจะพอไหวอยู่ ตัวแรกจะเป็นมังกรนั่นเองนะมังกรน้ำตัวที่สองเนี่ยจะเป็นอีฟิสมืดตัวที่สามเป็นอ่ิฟอ์ไฟตัวที่สี่เป็นคาวเกิลแสงแล้วก็เวอร์เดวิลอ่าแวมพร์แวมมันชื่ออะไรวะเวอร์เดวิลแหละถูกแล้วไฟนั่นเองนะแวมไฟ ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะสเตจที่97แถมเป็นระดับ normal เองไม่น่าจะยากน่าจะพอไหวเฮ้ยเฮย,เอ,ยอย่าบอกเราต้องเล่นเองอะ่ะเฮ้ยใจเย็นลูกพี่ไม่ตั้นให้กูเลยว่ะ ักล่วงไปดีเจ๋งสาดเลยมาเจอตัวอะไรบ้างวะเนี่ยมีช้างกับมีช้างกับอีแซ่หรอแซ่เออน่าจะเป็นแซ่นะ ที่มันถืออยู่อะแทะไฟเ,เ,ะเพิ่มเกตว่ะมึงเพิ่มเกตแต่กูแข็งเว้ยอือเอาดีเอาดีเอาดีไม่ต้องเล่นมันเนี่ย <c oughs> นี่ไงไีไีตีไปกันไป ไปเข้ามาไม่ติดกอแตกวะติดเกาะแตกดีเออจะจบจบไปสบายนะด่านนี้ถือว่ายังชิวๆอยู่อ่ะด่านต่อไป สามตัวว่ะหรือว่าไม่เยอะนะได้ัว๊กไวโมเตึงตีต แข็งยับยับแข็งยับยับโลไลท์แไซติงนี่ไงนี่ไงล่วงไปเอามีอม,รรมตะยึดแค่มาเปลี่ยนเป้าหมายดิ แ่งดันมาอามาตะใส่กูใชยน่าเปลี่ยนเป้าหมายมันสามารถเลือกได้ดีกว่าโอ้โหเอือ้อโดนระเบิดยิ่งแท้มา เซตนี้มันนี่อ่ะถัว โอ้ยมันก็หิวเกินในหนุ่นมเอาซะเยอะเลยข้าดีละตัวไปก่อนเลยละกัน but you are never gonna beat me look the other way what i'm doing to me i buy them move me and buddies break through the chains go free me look up a change look for pain plane pulling a mob pushing a train i'll never stop stick to a lane pick up the pieces and go rearrange i'll be the best above all the rest put me to the test

Oh, yeah. Mm. Mm. เออมือ่อวางนงี้ดีวะหัดรู้จักเกาะแตกบ้างไอเวนวูจัาด,ด่านต่อไปครับผมด่านที่99ด่านนี้เจอกับไอลูกกลมๆมแม่งมันเร้่องแรงนะมาเล่นเองดีกว่า เก็บแบมแบมือไปก่อนเลยละการสตันชั่วเก็บแบมมือไปก่อนเลยละการเก็บแบมมือไปก่อนเลยละการสตันยองไม่ต้องเล่นสตันหลับไม่ต้องเล่นนี่ยัดแค่เกิก่อตัว แบมไฟก็ไปต้องเล่นในที่ไม่ต้องเล่นในสตันอีกทีไม่มีอะไรวะงั้นก็นี่ไงเตะปากแตกเลยแล้วก็ชั่วเข้าไปดีล่วงไปเลยนี่ไงจบตายดิเออ สโลไรอีนี่นี่ไงเย็เดละมึงสตันก่อนเลยโอ้ไม่ติดด้วย,ยเทย่เอามึงไปก่อนเลยอโอเคเอาตัวไหนดีเอาตัวสตันก่อนแล้วกันแล้วก็สตันหมูม่แล้วก็ใส่มันดีทีนี้เปิดเกาะครับแล้วก็ใส่มันเข้าไป ออแล้วก็มึงตอนนี้แหละ,ะ,ะยังนี่มันยังไม่พอเปิดเกาะครับนี่ไงนี่ไงลวงแล้วก็ตัตันอ,อีกรอบอแมงไม่ติดแต่ไม่เป็นไรกูใส่อืกูใส่ครับนี่ไงล่วงไปอืตีธรรมดาโอ้ยนีรม,รมันหลับหมูอะ นี่ไงหลับหมูเหรอฮะห้าวเหรอมึงอะอ่ะเปิดเกาะแตกก่อนเลยแล้วก็ธรรมดาตีไงนี่ไงธรรมดา,มดา,มดาพอโอเคครับอืมเอาไอดีก่อนเลยครับข้อหาเยอะนี่ไงสตันตมูงไปตัวไหนดีเอาตัวที่สตันตก่อนแล้วกันเนาะ นี่ไงจากนั้นก็อีกรอบหนึ่งแล้วก็เอาตัวไหนดีเราตัวเดิมนี่แหละเนาะใส่มันไปก่อนเปิดเกาะก่อนแล้วก็ใส่มันทีนี้ใส่มันเลยทีนี้แล้วก็ใส่มันเลยทีนี้นเ,นเออรูห้องไว้อีกหนึง่งหาตัวอื่นนี่เอาตัวกลางนี่แหละอเปิดเกาะครับมาทีนี้อแล้วก็ สตันอีกรอบไปเลยแม่งไม่ติดเอสแคแล้วก็สโลไปก่อนแรกแล้วก็ใส่ครับจากนั้นก็ตีเงี้ยมึงตายสตันอีกทีนี่ไงไม่ติดเอสคตีเงี้ยแล้วก็ใส่ก็ไปดีกูใส่ก็ไปดีกูใส่ก็ไปดีใส่ยับยับโอ้โหคยุยแม่งอือ เออออืมอืมอืมตันไม่ได้ด้วยไอ้สัตมันติดปีกเออติดปีกอยู่เลยติดปีกอยู่เลยเอามาอืมมึงมาดีนี่แหละตันไม่ดีดีนี้อืมอื้อ กินไก่แล้วนะอืมอืม,อม,อมใช้ไม่ได้ก็ไม่ใช้อืมอือืมซาอะไรฮะซ่าอะไรฮะ,ะ,รฮะล่วงไปครับโอเคจบว่ะเฮ้ยอ่ะดาสุดท้เราจะเจอกับลีลิสนเนึ่งนะ เป็นมันเป็นที่อะไรเนี่ยเอ่อมันน่าจะเป็นอ่เออนั่นแหละเดี๋ยวจัดไข้เลยลุยเลย <c oughs> ลุยเลยดีกว่าคุณผู้ชมยุงก็กัดกูชยพอเราเครื่องไปเก็บก่อนเลยโอ้โหตันหมูโจ เก็บตัวต <ph laim ing ounded> ันแต่แล <reconcile>? ้วก <thighs> ันนะเรานี่ไงเก็บตัวตันไปก่อนตันมูอีกรอบหนึ่งเก็บตัวตันไปก่อนเราเปิดเกาะมึงตายเที่ยกวกเลยตันอีกทีไปหวันอย่างเงี้ยสวยเล่มเทียเราขึ้นแมงหน้าลำคาน เราจะเก็บตัวตั้นก่อนเราจะเก็บตัวตั้นก่อนแล้วก็ตั้นไปอีกทีไอ้พวกเวยนั้งหลายอืมอีสัตว์อลักข์แมงเหรออืมี่ไงง่องอะอีกที แล้วก็ทั่ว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 ล่วงไอ้ตันสองอม,มาดิเนี่ยมึงกล้าลหรหยุดไว้ก่อนยุดตันทานดิคุยอวยมึงฮะกล้าอะไรไม่รู้อืมเกาะแตกไม่ติดอีกโอ้โหรวย นี่ไงอืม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 ยังไม่ต้องใช้ไว้ใช้ตอนเจอบอสโอเคเอา้าวเล่นเกมนึงเหรอชิบหายเก็บอ e ีฟิซไปก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าอ e ีฟิซมันน่านำคาญสุดละไอตัวน่านำคาญ ล่วงไปก่อนเลยมึงอีฟิตน้อยล่วงไปเลยสตันหมูแข็งหมูแถมอีกรอบอมไม่ติดไห้ฮานี่ออไอ้ลูกไปหวั่นเลยมึงนี่ไงต่อไปนี่ทำลายอ่าทำลายดูซับเกต ผมบอกเลยว่าทาเลสไตล์เนี้ยพวกมึงไม่ได้เกิดอะมึงไม่ได้พูดได้เกิดแน่นอนอืออืออืออ่าอืมตีธรรมดาไปอืมอืออืม,ม,อม,อม,มเรียบร้อยชั่วชั่ว ตีธรรมาดาไปครับนี่ไงโอเคครับถึงบอสแล้วคุณผู้ชมอ่าใช้ไปเลยใช้ไปเลยผมบอกเลยแม่งไม่ได้เล่นนะอ่าไอ้ไผมจะเล็งที่บอสอย่างเดียวเลยนะถอยลูกจ็อกมันมาผมก็จะเล็งที่บอสผมจะเล็งที่บอสอย่างเดียวอืมนี่ไงลดเกตไป ตั้นมูตั้นอีกทีไม่ต้องเล่นบังบงอือมโอเคลดเกรดไปอ่าตั้นไปดีทั่วเข้าไปดี ลดเกรดไปไม่ต้องเล่นอีซานพวกดีกว่าลดเกรดไปชั hmm. ่วดันหมู ลดเกรดปะ easy win ได้คำพีตำนานมาโอเคก็ถ okay. <Okay. S 2> okay, ือว่าโอเคนะเปิดเลยละกันนะไม่ต้องไปเสียดายโอ้ได้อันนี้มาสิบอันว่ะคุณผู้ชมโอ้ผมโคตรโชคดีเลยว่ะอ,อย่างเงี้ยต้องเปิด ต้องเปิดเอาสิบอันล่อเลยเราสิบอันล่อเลยฮาปีฮาปีสองตัวโอ้โอ้โห,โโหคุยไม่ได้อะไรเลยเฮียโอเคม่มามาครับห้าดาวแบบรอเท่เก๋มคุ้ย